โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้ก็ รุ่งอรุณนะ ขอจัดเซตกัน เอาแค่นี้พอ ไอ้นี้เผื่อเป็นรถเร็ว ป้องกันแค่นี้พอ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวนะ T10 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 10 10 โอเค 10 อยู่แล้ว ป่ะ เราไปเข้าไปดูกัน เขาเริ่มกันแล้วนะ เดี๋ยวนะ บัฟ24 นาทีแล้ว ปุ๊บ ไป เดี๋ยวไปดูกันสิ เขาเริ่มกันหรือยังเนี่ย ชักช้าแล้วเนี่ย โอเค เรามาดูกันในรุ่งอรุณมีใครบ้างนะครับผม มาเลย เจอกับ 966 TMO นะ แล้วก็ 946 8BC นะ โอเค เฮ้ย แม่งคนโคตรน้อยเลยอะ แต่เหมือนกับจะมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ 931 นะครับ L6D นะครับผม โอ้โห ถ้าดูจากพลังลบ TMO ก็โหดสุดนะ แต่ว่า 8BC นี้ผมจำได้ว่ามันมีตัวโหดเยอะมาก ไป เราไปดูกัน มาแล้ว TMO มาแล้ว TMO เข้าเรื่อยๆเลย 8BC ไม่จัดการวะ เจอตึงแล้ว2นะ สุดอีก1 3นะ โอ้ย 4 5 ตอนนี้50,000 ล้านประมาณ5แล้ว เฮ้ย ใครวะ ใครชิงตีวะ ยังไม่มีนะ TMO มันเยอะมากตอนนี้ 8BC ไม่มาจากการหรอวะ ตอนนี้เรา LL6 ยังกระจายกระจายนะ กำลังดูเชิงอยู่ มีโหดสุดก็น่าจะเป็นดุก YF เราจะลุยตอนไหนเนี่ย พืช พวกนี้ส่งเลนกันเดียวเลยนะ เดี๋ยวหาโอกาสเหมาะๆจะไล่ตีให้หมดเลย มีตึงประมาณ 5 6 7 คนนะครับผม จากที่ดูนะ โอ้ยใช้ได้ โหดเลยแหละ 3,100 นะครับผม ทำไมตอนนั้นมึงไม่ออกมาสู้กับแอนนี่วะ 49 ยังไม่เต็ม เต็มละ โหดอยู่โหดอยู่ โอ้ยเจอโหดอีกหนึ่งแล้ว เอ๊ะแต่จำได้สาวนี้ไม่ค่อยโหดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องลองดู โดนยับยับ ปล่อยให้มันโฟกัสไปกับไอ้นี้กัน 15 นาทีเหรอ 8BC ไม่อยู่แล้ววะ เดี๋ยวนะ เรามี speed กี่อัน speed 200 ไม่สังงั้น เอามา7 นาทีนะ ประมาณ 5 นาที โอเค ทำอะไรแล้ววะ โอ้ ซื้อ speed ลืมเลย โอเค ไป อีก100 เตรียมตัวลุย บัตรคูณให้พร้อม ฮึบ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  ไป ดื้อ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  ปื๊ด ไม่เข้าเว้ย เสียใจ ปื๊ด ปื๊ด ไม่ตีหรอกเว้ย บอกเลย กูมาเพื่อตีเล่นเท่านั้น ปื๊ด ไม่ให้ตีเว้ย ระดับเทพ ปื๊ด ไม่ให้ตีเว้ย อ้าวเฮ้ย โดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ เหมือนจะโดนนะ ปื๊ด ขอลงมากัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขออันนี้แล้วกัน ปื๊ด นี่ เฮ้ย ไม่ว้าเหรอ อย่านะ อย่านะ ไม่ยอมหรอก จะตายละ บ้าบอ ไวมาก ไม่ให้เว้ย กูขอมาตีพวกนี้แล้วกัน ไม่ให้เว้ย ปื๊ด ขอมาตีพวกนี้แล้วกัน ปื๊ด ตามตีหัว ปื๊ด บินละ อย่างไวเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู report กันนะครับทุกคน มา รักษา รักษา ได้แค่ 14 report เองเหรอเนี่ย อ่ะ เรามาดู ตี MC นะ เข้าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้วก็ตีใครอีก โอ้ตีแมดด็อกเอ้ยตีนี่ ไลเชนโหตีไป16ล้านเยี่ยมเลย ตีเมิร์ด12ล้านเยี่ยม โบท็อก โบท็อกไม่เข้าเว้ย ไม่เข้าเว้ยอันนี้ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้า มีใครอีก โอ้อันนี้ไม่เข้าเลยว่ะ อันนี้มันไม่เข้าเลยเหมือนไปเสียแต้มฟรี 2,700 โอเค โอ้มีนี่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ โอเคแล้วก็ตีนี่ อ๋อโดนมันตีว่ะ เออโดนตีเว้ยมีโดนตีกลับด้วย ดูเอาขึ้นหน่อยสิ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ status พอๆกันเลย โอ้ยทับ2เกือบแตกนะถ้าแตกนี่แม่งบ้านไหม้แน่ๆบอกเลยเกือบแตก ดีนะรอดมาได้ โอเค ก็ตีดอน ไปอีกหนึ่ง ก็ตีอลิเชอร์อลิเชอร์ไม่เข้าว่ะ เยอะกว่าผม100ใช้ได้ใช้ได้ ตีใครอีก The Cloud Prince โอเค เอาอยู่ อ้าวแล้วก็โดนฟักว่ะไอ้นี้โดนตีทันว่ะ เพราะว่าวาร์ปไม่ได้แน่เลย เอ้ยอันนี้เกือบเข้า มีเอ้ยอันนี้ไม่ค่อยเข้า อ้าววาร์ปไปละ แล้วก็มีใครอีก นี่เข้าโอ้โหแม่งมีกันทับเดียวแซบ ลูกนี้น่าจะมาตีพวกกันเยอะๆไอ้นี้ไม่มีกันหรอก นี่ก็น่าสนจริงๆ เนี่ยกันเยอะเมื่อกี้กันเยอะ ชาโดไม่ได้ตีว่ะ อันนี้ตีไม่เข้า โจบอยก็ไม่ได้ตีว่ะ ยังมีอีกเยอะเลยเนี่ยจริง เสียดาย ไอ้8อันนั้นมันไม่มาตีจริงวะมันไม่มาตียึดจริงวะ ไหนดูสิคะแนนเป็นไงบ้าง น่ะโอ้ดุก51ล้านแล้วยิดเคโหดสัตว์ โอ้ยผม15ล้านเองแพ้แจ็คกี้ด้วยซ้ำแจ็คกี้ไปตีใครวะเนี่ยไม่โดนต่อไม่โดนต่อสินะ อ๋อ นี่ไง ตีพวกนี้ บ้านไม่เป็นแถบๆ <laughs> มายืนตายกันอยู่ข้างๆ ช่างน่าเศร้า สองหุ่นยนต์ เวสลี่นี่ เอ้า ตายแล้วเหรอ โดนดุกจัดการแน่เลย ดุกแม่งดีไป50กว่าล้านอะ สกอร์ขึ้นที่1เลยไหมเนี่ย COS เนี่ย ยังว่ะ ยังไม่ที่1ว่ะ ไหนวะ สกอร์ดุกยังไม่ขึ้นเหรอ เฮ้ย 50กว่าล้านนี่กูว่าน่าจะขึ้นแบบบานเลยนะ จริงๆอะ เมื่อกี้ผม15 ผม15ขึ้นมา6 15ขึ้นมา6 ดุก50 63น่าจะประมาณ3 6 38น่าจะขึ้นมาประมาณ 20G เลยนะ ดุกอะ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวจะขึ้น 20G ประมาณ 20G ส่วนของผมตอนนี้ 12G 12G ขึ้นมาเป็นที่2 เดี๋ยวค่อยไปแลกแต้มต่อ แต่น่าจะแซงดุกไม่ได้ เอาที่2ก็ยังดี โอเค ทำไม 8BC มันไม่มาตีวะ มันน่าจะตีได้นะจริงๆ โอ้ยยังไงนี้เราที่1อยู่ละ โอเค น่าจะทิ้งขา น่ายังไงก็น่าจะเลื่อนชั้นอยู่ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็น่าจะจบแล้ว นี่ของเขาอีก 17 วิเขาก็ยึดได้แล้วเนี่ย ไอ้ 8BC แม่งไม่มายึดว่ะ จริงๆถ้ามายึดนี่ยังพอได้ดูอะไรสนุกๆนะ อันนี้เหมือนเราตีกันเองเลยว่ะ ไม่มีใครเลย ดุกก็น่าจะไม่อยู่แล้ว น่าจะตายไปแล้ว ไหนดูดิ ดุกอยู่ไหมเนี่ย อ๋อตายไปแล้ว ดุกตายไปแล้วเหมือนกัน ดุกตายไปแล้ว ใครยังอยู่วะ อาซุกี้ไม่อยู่ แอนโดไม่อยู่อันนี้ เดออยังอยู่นั้นอยู่เลย ยังอยู่ในโลก YF ก็ตายไปแล้ว เหลือใครอีกเนี่ย คาบินตายยัง ยังไม่ออก โอเคนะครับทุกคน ไม่มีอะไรละ ก็น่าจะจบแค่นี้นะ อย่างไวเลย บอกเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย